ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนากระบวนการนิเทศภายใน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยฐานะของครู โรงเรียนบ้านแก่งจุงนาง
ได้กำหนดเป็น3รูปแบบคือ 1. นิเทศแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นการนิเทศระดับช่วงชั้น หรือระดับสาระการเรียนรู้ โดยกระบวนการ PLC ในทุกๆสัปดาห์ โดยนำผลการจัดการเรียนรู้มาสะท้อนและหาจุดที่จะยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. นิเทศแบบพี่เลี้ยง เป็นการนิเทศโดยผู้อำนวยการโรงเรียนและหัวหน้างาน เพื่อติดตามด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน และรับฟังปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อร่วมกันวางแผนแก้ปัญหา โดยนิเทศเดือนละ1ครั้ง แล้วนำผลหรือสถานการณ์ที่พบมากำหนดการพัฒนาในวง PLC 3. นิเทศแบบชี้แนะ เป็นการนิเทศจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในและนอกโรงเรียน ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เช่น ศึกษานิเทศ ผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันอุดมศึกษาที่มีประสบการณ์ในสาระนั้นๆ มาเติมเต็มให้กับครูต้นเรื่อง ในส่วนที่ต้องพัฒนา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนและลงมือตามที่วางแผนไว้เป็น3ขั้นตอนที่อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. ขั้นเตรียมการ มีการประชุมวางแผนการนิเทศ กำหนดตารางการนิเทศร่วมกัน กำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของการนิเทศ ระบุกลุ่มเป้าหมาย กำหนดว่าใครเป็นกลุ่มที่ต้องการนิเทศ เช่น นักเรียน หรือครูและบุคลากร วางแผนเตรียมทรัพยากรและสื่อการนิเทศ เช่น โปสเตอร์ โฟลเดอร์ หรือการนำเสนอ 2. ขั้นการนิเทศและสื่อสาร มีการนำเสนอข้อมูลให้ชัดเจนและน่าสนใจ ตามวัตถุประสงค์ของการนิเทศ มีการสื่อสารเป็น รับฟังได้ ใช้ภาษาที่เหมาะสม และสื่อสารได้ง่ายกับกลุ่มเป้าหมาย การโต้ตอบ โดยให้โอกาส กลุ่มเป้าหมายถามคำถามหรือแสดงความคิดเห็น และตอบโต้ตอบอย่างราบรื่น ขั้นการประเมินและปรับปรุง มีการประเมินผลโดยวัดความสำเร็จของการนิเทศ โดยใช้ตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในขั้นตอนเตรียมการและปรับปรุง แผนการนิเทศและสื่อสารนิเทศตามผลการประเมิน ผลลัพธ์ที่ได้จากการนิเทศภายในสถานศึกษา 1. ผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้นของนักเรียน นักเรียนผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น มีทักษะในการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ สื่อสาร และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. ครูมีทักษะในการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ ใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการบริหารจัดการชั้นเรียนได้ดี มีทักษะการแก้ไขปัญหา และการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ ครูสามารถเข้าใจการออกแบบการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนา และแนะนำเพื่อนร่วมวิชาชีพได้ นักเรียนมีพัฒนาการทั้งร่างกายและจิตใจ ครูมีจิตวิญญาณความเป็นครู รู้บทบาทหน้าที่ ดูแลสุขภาวะด้านสุขภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจของนักเรียน และช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี 5. มีวิธีป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ทันเหตุการณ์ ครูรับทราบปัญหา และร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในนอกสถานศึกษา รวมถึงการตรวจสอบและรับมือกับสถานการณ์ได้ 6. มีการสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนได้ดี เกิดความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน ทั้งในด้านวิชาการและด้านพฤติกรรม ด้านเศรษฐกิจ และช่วยให้นักเรียนมาเรียนอย่างมีความสุข การนิเทศภายในสถานศึกษาเป็นกระบวนการที่สำคัญ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้และพัฒนานักเรียน เป็นกระบวนการที่ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และต้องปรับปรุงตามความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ และความต้องการของนักเรียนและสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและมีผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์
ขอบคุณค่ะ